เราสวดถึงบท อนุโมทนากถา อนุโมทนาแปลว่า ชื่นชมยินดีเมื่อเห็นคนอื่นเขาทำดีนะ ที่เราได้ยินคนแก่พูดโมทนาด้วยนะโมทนาด้วยนะนี่นะ ก็คือชื่นชมยินดีเวลาเห็นใครเขา ทำความดีอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะ เหตุเกิดตั้งแต่ สมัยพุทธกาลนะในเมืองสาวัตถี นะเราเดรัจฉี นะ เดรัจฉีนี่แปลตามศัพท์แปลว่า นะ ฝั่งอื่น นะ บางทีเราเห็นศัพท์คำว่าอัญญะเดรัจฉีอย่างนี้ก็มี นะ มาจากคำว่าติฏฐิยะ นะ เหมือนจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ย นะ อุตรดิตถ์แปลว่า ฝั่งเหนือนะอุตระหรืออุดรนะ ติฏฐะก็คือ ฝั่ง นะทีนี้มาใช้ในภาษาไทยเราก็ไม่ สะดวกลิ้นคนไทยเรานะ จากจากต่อเต่าก็กลายเป็นดอเด็กเป็นอุตรดิตถ์อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นพวกเดรัจฉีนี่ เวลามีคนไปทำบุญด้วยเงี้ยเขาก็จะ กล่าวชื่นชมยินดี กล่าวสิ่งที่เป็นมงคล ขอให้มีความสุขนะขอให้ ร่ำรวยนะอายุยืนยาวนะอะไรเงี้ย นะ ก็ปรากฏว่า เมื่อก่อนนี้พระสงฆ์ไทยเราพระสงฆ์เราเนี่ยนะในสมัยพุทธกาลเนี่ยไม่มีการกล่าวอนุโมทนาอะไรแบบประเภทนี้ นะ แต่นี้คนที่ยังไม่มีหลักยึดอะไร ชัดเจนพอเนี่ยเวลา ไปทำบุญก็มักจะทำบุญเปะปะไปทั่วนะมันก็คนไทยเราที่เป็นกันอยู่ตอนนี้เดี๋ยวก็ไหว้พระเดี๋ยวก็ไหว้ผีไหว้เทพอะไรไปตามเรื่องเนี่ยนะ นะบนบานศาลกล่าวไปตามเรื่องนะแปลว่า ยังหาที่พึ่งไม่ได้นะ นะทำบุญวัดพุทธเอ้ว่าพระก็นั่งเงียบพอไปทำบุญกับ นักบวช ลัทธิอื่นๆเอ้ทำไมเขากล่าวอนุโมทนา ให้ศีลให้พรอะไร ก็เลยเกิดการวิพากษ์วิจารณ์นะพระสงฆ์ก็เลยมา กราบทูลพระศาสดานะพระศาสดาก็ทรงอนุญาตว่า นะท่านทั้งหลายจงกระทำอนุโมทนา นะจงกล่าวอุปสินนกถาคำว่าอุปสินนกถาก็คือ นะ ถ้อยคำถ้าแปลตามศัพท์เลยก็คือถ้อยคำของผู้เข้าไปนั่งใกล้ หรือนั่งคุยอย่างเป็นกันเองอะนะ ทักทายปราศัยนะ ใครเข้ามาถวายอะไรก็นั่งเงียบหุบปากอยู่ให้พรแล้วจบลุกหนีอะไรเงี้ยนะมันก็ ไม่เกิด ความ คุ้นชินคุ้นเคยผูกพันอะไรเงี้ยเป็นต้น นะตั้งแต่นั้นมาก็มีการกล่าวคำอนุโมทนา แต่ในเมื่อวานนะบทยถาสัพพีเนี่ยเราไม่ได้สวดกันเพราะว่าเห็นว่าเราสวดกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะ นะ บทยถาสัพพีนี่มีมาในพระไตรปิฎกทั้งหมดนะ นะพระเจ้า นะทรงตรัสเปรียบเทียบว่า นะ น้ำที่ ห่วงน้ำที่เต็มนะนะน้ำจากแม่น้ำลำคลองเนี่ยมันก็ไหลลงไปรวมในมหาสมุทรนั่นแหละนะ นะถ้าน้ำอุดมสมบูรณ์ดีฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลตามแม่น้ำลำคลองเนี่ย นะน้ำเหล่านี้ก็ไหลลงไปรวม ในมหาสมุทรนะสมุทรสาครก็ มีน้ำเต็ม นะ เพราะฉะนั้นทานที่ได้อุทิศให้ในโลกนี้ก็สำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้นะ เปตานังอุปกัปปตินะที่เราแปลทับศัพท์ว่าเปรตเนี่ย นะไอ้คำว่าเปตะเนี่ยแปลว่าผู้ล่วงลับไปแล้วนะ pass away นะภาษาอังกฤษนะ นะไปซะแล้วอะไรเงี้ยนะ นะความหมายก็คืออย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นอิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วอิทธิผลเนี่ยแปลว่าผลอันเป็นที่น่าพอใจเป็นที่น่ายินดี อิชิตังปฏิตังตุมหั่งเนี่ยนะขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วนะ นะเวลาขึ้นบทยถานี่ ว่าให้มันถูกนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติปูระเนี่ย เรามาใช้ในภาษาไทยว่า บูรณ์นะปริปูระคือบริบูรณ์นะในภาษาไทยเรา นะไปฟังบางองค์ขึ้นยถาแล้วปวดหัวนะ ปริปรุนปริปเรนติอะไรก็ไม่รู้นะมัน คือมันแปลไม่ได้เลยนะที่ขึ้นมาเนี่ยนะความหมายมันผิดเพี้ยนไปหมดมันว่าให้มันถูก นะแค่จะคำให้พรโยมก็ยังว่าผิดแล้วนี่ก็ไม่รู้จะไปทำหากินอะไรอย่างอื่นแล้ว นะเพราะว่าเราต้องพูดต้องว่าอยู่ทุกวัน นะ เพราะฉะนั้น นะสองบรรทัดแรกนั่น นะมาจากขุททกนิกายเปตวัตถุนะ นะแล้วก็ชุดต่อมาแต่อิจิตังวติตังตุมหังเนี่ย นะก็มาจากขุททกนิกายธรรมบท ทีนี้พอบทสัพพีติโยเนี่ยมาจากขุททกนิกายธรรมบทเหมือนกันนะพระไตรปิฎกเล่มที่ นะยี่สิบห้าเนี่ยนะฮะ นะกล่าวถึงธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละเนี่ยไหม นะบทนี้พระชอบไปสวดให้พรกัน นะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนให้พรทีไรอาบัติกินทุกที นะเพราะอะไรเวลาไปบิณฑบาตเนี่ย โยมนั่งอยู่นั่งรับพรอยู่เนี่ยนะ โยมไม่ได้ป่วยได้ไข้นะเป็นอาบัติทุกกฎนะ เราจะเห็นคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อยู่พอสมควรโดยเฉพาะผู้รู้ เกี่ยวกับเรื่องวินัยพระเนี่ย นะบางทีสายวัดป่านี่เขาไม่ได้ให้พร นะ มีแต่สายมหานิกายเราเนี่ยกูก็ให้พรกันอยู่บทเดียวนี่แหละอภิวาทนาสีลิสะอภิวาทนาสีลิสะทีนี้ถ้าของเราเองเนี่ยวัดวังหินเราปรับหมดเลยคือให้พรก็คือให้พรจริงๆแต่ไม่ใช่ไปเทศนานะบทอภิวาทนี่เป็นคำเทศนานะนะ เป็นคำสอนนะธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคล ผู้อ่อนน้อมอ่ะพูดง่ายๆนะมีการกราบการไหว้ต่อผู้ใหญ่เนี่ย นะอายุวันนะสุขภละก็ย่อมเจริญ นะความหมายคืออย่างนั้นคือสอนคนให้รู้จักอ่อนน้อมพูดง่ายๆนะแต่ว่าของเรานี่ปรับไม่เอาบทนี้ในการให้พร เอาบทให้พรจริงๆไม่ใช่บท ที่ไปแสดงธรรมนะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอาบัติแค่นั้นเองพูดง่ายๆนะ นะ เพราะเวลามีใครมาถามว่าพระให้พรได้เป็นอาบัติเหรอเนี่ยก็บอกว่าเออเราเราให้พร เราไม่ได้แสดงธรรมนะพระให้พรจริงๆนะไม่เป็นอาบัติหรอกแต่ถ้าแสดงธรรมแก่คนที่เขานั่งอยู่แล้วไม่เจ็บได้ได้ป่วยเขานอนอยู่อะไรเงี้ย นะยังไงก็ไม่เป็นอาบัตินะ นะ คือคนพร้อมจะติเนี่ยก็ติอยู่ตลอดนะ ส่วนมากคือพวกไม่เข้าวัดนะพวกไม่ค่อยจะทำบุญนะขยันติพระ นะแต่คนที่เข้าวัดประจำเนี่ยเขาก็เห็นเรื่องปกติเพราะบางทีพระให้พรก็ไม่รู้หรอกไอ้ที่ให้พรอยู่นั้นหมายความความหมายว่ายังไงก็ไม่รู้เรื่องอีก นะพระก็โยงงอพอกันเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้บทมงคลจักรวาลน้อยมงคลจักรวาลใหญ่เนี่ยนะสันนิษฐานว่าเกิดขึ้น ในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะ นะอันนี้พรของจริงนะ คือไม่ได้สอนอะไรเลยนะ นะอ้างเอาคุณของพระรัตนตรัยบ้างอ้างเอาคุณของ นะ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์พระไตรปิฎกนะเอาเอาคุณของสาวกของ พระชินเจ้าคำว่าพระชินเจ้าคือสมญานามหนึ่งของพระพุทธเจ้านะชินะแปลว่าผู้ชนะ นะอย่างฉายาผมเนี่ยชินะวังโสแปลว่า วงของผู้ชนะหรือตระกูลของผู้ชนะนะนะที่จริงคำว่าชินะก็มาจากสมญานามของพระพุทธเจ้านั่นเองนะแล้วก็ ขอให้โลก ภัยอันตรายอุปัทวะนิมิตร้ายอวมงคลทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป ไอ้คำว่าอุปัทวะอุปัทวะเนี่ยเขานิยมแปลทับศัพท์ นะถ้าพูดแบบภาษาไทยเราว่าอุบาทนั่นแหละ <laughs> ความอุบาททั้งหลายจงพินาศไปนะ นะที่เราใช้กัน นะอายุวัฒโกธนวัฒโก นะวัฒนะเนี่ยแปลว่าความเจริญนะความเจริญแห่งทรัพย์สิริยศ กำลังวรรณะ นะจงมีแก่ทุกท่านอะไรเงี้ย ไอ้ที่เราที่ผมตัดไปใช้ก็คือเอาไปใช้ในบทให้พรก็คือสิริอายุจวันโนจากโภคังวุฒิเจยสวาที่เราใช้กัน นะไอ้ความที่ผมเป็นคนขี้เบื่อ หนึ่งรู้ภาษาบาลีสองขี้เบื่อที่ต้องให้พรอยู่บทเดิมๆซ้ำๆนะก็เลยเลือกเอาว่าถ้าคนโยมคนสองคนก็ให้บทหนึ่งถ้าโยมสามคนก็ให้อีกบทหนึ่งถ้าโยมสี่คนขึ้นไปก็ให้อีกบทหนึ่งสังเกตดูนะ นะ ก็จะตัดเอาเฉพาะตรงนี้สิริอายุจวันโนสิริอายุวันนะโภคะความเจริญและความเป็นผู้มียศสตวัสสาเนี่ยแปลว่าร้อยปีนะสตวัสสาจะอายุก็แปลว่าอายุยืนร้อยปีและความสำเร็จในกิจก็คือชีวสิทธิ ชีวสิทธินั่นแหละนะ มันมาจากคำว่าอิทธินะ นะความสำเร็จในความเป็นอยู่คือความสำเร็จในการ ใช้ชีวิตเนี่ยจงมีแก่ท่านนี่คือที่ตัดไป นะ ว่าจะใช้ให้พรโยมที่เป็นช่วงเวลาที่เราบิณฑบาต นี่รับรองได้ว่าไม่เป็นอาบัติแน่นอนนะ นะอันนี้พูดให้ฟัง ส่วนการละทานนี่ นิยมใช้สวดนะไอ้บท มงคลจักรวาลนี่เขาใช้สวดกันทั่วๆไปนะนะเป็นที่นิยม นะแล้วสวดแล้วก็ชอบตัดกันอายุวัฒโกธนวัฒโกนะไม่ค่อยจะสวดเต็มบทเท่าไหร่นัก นะ ทีนี้บทกาลทานนี่ มาในพระไตรปิฎกนะเป็นกาลทานสูตรนะนิยมใช้สวดในงาน บุญ ที่เป็นกาลทานทั้งหลายนะ อย่างเช่นงานกฐินเนี่ยก็จะใช้บทนี้กันนะว่าต้องไปซ้อมท่องกันไว้นะใครที่อยู่รับกฐินนะ นะสังเกตดูเวลาทำให้พรกันนะทยถาเนี่ยเสียงดังลั่นเลยนะเพราะว่าตุศัพท์ดังลั่นเลยพอบทอื่นเงียบกริบ <laughs> วัดเราเป็นอย่างนั้น นะ ไม่กระดิกเลยเพราะฉะนั้นบทนี้ไปหัดท่องกันนะว่ายังไงก็ต้องท่องกาลทานเนี่ยนะกาเลททันติสปัญญาวทันอยู่ แล้วกฐินวัดวังหินนี่ บางทีรถจอดกันเป็นกิโลนะจะบอกให้ <laughs> นะโยมแห่มาเต็มนะในวัดให้พอจอดนะจอดอยู่ข้างถนนยาวไปเป็นกิโลนะ บางปีเป็นอย่างนั้นนะเดินกันมาเป็นกิโลกว่าจะถึงศาลาวัดเนี่ยนะ นะเพราะฉะนั้นไปท่องนะเพราะเวลาเราสวด ยติ นะทุติยกรรมวาจาให้ผ้ากฐินนะ เราสวดต่อหน้าโยมนะ นะเราสวดต่อหน้าโยมนั้นใครมีหน้าที่สวดกฐินนี่ไปท่องไว้ยังในใกล้แล้วนะ นะ ใกล้แล้ว นะไปฝึกท่องให้คล่อง เพราะว่าภาษาบาลีที่เราจะใช้สวดยติกันเนี่ย นะ เราว่าต่อหน้าโยมนะเราการกฐินต่อหน้าโยมนะเพราะว่าเราสวดกันอยู่ในโบสถ์อยู่แล้วนะโบสถ์ชั้นล่างก็อยู่ในโบสถ์อยู่แล้วอยู่ในเขตสีมาอยู่แล้วนะ นะแล้วก็พระเราที่ไม่ได้บทกาเลนะไปท่องให้ได้นะ นะ ไปกล่าวไปท่องบทอนุโมทนาอะไรซึ่งจะมีอยู่การกล่าวอนุโมทนากฐินมีอยู่ในหนังสือนี่อยู่แล้วนะ ไปดูกันได้ทุกบททุกทุกองค์มันต้องว่าได้ไม่งั้นจะเขินโยมนะจะบอกให้นะ นะอันนี้กล่าวถึงเรื่องอะไร ทายกทั้งหลายเหล่าใดผู้มีปัญญาผู้มีปกติรู้จักพูดปราศจากความตระหนี่มีจิตเลื่อมใสแล้วในพระอริยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ตรงคงที่นะอันนี้กล่าวถึงพระอริยเจ้านะ อุชุภูเตสุเนี่ยแปลว่าตรงตาที่สุแปลว่ามั่นคงอ่ะ นะคำว่าคงที่นะคือมั่นคง นะ บริจาคทานที่ตนถวายโดยการนิยมนะ ในกาลสมัยหรือเวลานี้เขานิยมทำบุญแบบนี้กันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ทักษิณาของทายกนั้นเป็นสมบัติมีผลไพบูลย์ชนทั้งหลายเหล่าใดอนุโมทนาหรือช่วยทำการขวนขวาย ในทานนั้นทักษิณาก็คือ ของที่ให้ทำบุญเนี่ยนะ นะ ทานที่ให้ผลอันเจริญแปลว่าอย่างนี้ก็ได้ของถวายพระเนี่ยนะ นะเพราะฉะนั้นทักษิณาของเขาเนี่ยมีไม่ได้มีผลบกพร่องนะชนเราใด นะมีส่วนแห่งบุญนั้น นะ ก็ควรทำนะพูดง่ายๆนะฮะ พูดง่ายๆคืออันนี้เป็นเรื่องของกัลยาณมิตรนะเป็น เป็น เขาเรียกว่าเหตุปัจจัยทางสังคมนะ นะ เมื่อก่อนนี้มีอยู่คนหนึ่งเขาเรียกโคสกะเศรษฐีโคสกะเศรษฐีนี่ ประวัติยาวยืดยาวมากนะฮะนะมีอยู่ชาติหนึ่งเป็นหมา นะเจ้าของก็ให้ไปนำ ให้ไปส่งพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เหาะมานะเพื่อที่จะมารับทานเนี่ยนะเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก็ดีใจขากลับก็วิ่งตามพระปัจเจกพุทธเจ้าไปส่ง แล้วส่งเสียงเห่านี่นะ ด้วยอานิสงส์ของการเห่านะเห่าเพื่ออะไรเห่าเพื่อไล่งูไล่สัตว์ แมลงอะไรทั้งหลายที่จะมารบกวนพระปัจเจกพุทธเจ้า เกิดมาเป็นคนก็เลยการคนที่มีเสียงไพเราะนะ นะ เสียงดีจะพูดจาชักชวนคนไปทำบุญอะไร นะคนก็นิยมชมชื่นนะทำตามอย่างเงี้ยนะ นะโคศกโคศกเนี่ยที่เราได้ยินที่เราใช้กันเนี่ยนะเพราะเศรษฐีแกเป็นโคศกของแก อยู่ในตัวอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นชักชวนใครทำบุญก็อยากทำเนี่ยอันนี้เขาถือว่าเป็นกัลยาณมิตรนะเวลาใครเข้ามาชักชวนการทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือเวลาเรามีปัญหาอะไรแล้วปรึกษาหารือใครได้เนี่ย นะในสำนวนของพุทธเราเนี่ยเรียกว่ากัลยาณมิตรกัลยาณมิตรนี่เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งนะของ การทำให้เกิดอริยมรรคอริยผลทั้งหลายเนี่ยอัฏฐังคีกมรรคทั้งหลายมรรคแปดเนี่ยเกิดได้เพราะมีหนึ่งมีกัลยาณมิตรอันนี้เป็นปัจจัยทางสังคม เราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะกัลยาณมิตรเนี่ยถือว่าเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์นะพระเจ้าทรงแสดงอย่างนั้น นะ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือโยนิโสมนสิการ คือพิจารณาไตร่ตรอง นะซึ่งคนที่จะมีปัญญาพิจารณาไตร่ตรองแล้วก็ประพฤติปฏิบัติจนถึงมรรคถึงผลได้เองเนี่ยต้องระดับพระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้นนะนะถ้าคนทั่วไปนี่ต้องอาศัยกัลยาณมิตรนะกัลยาณมิตรนี่หมายถึงแต่พระเจ้าลงมา พระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายครูบาอาจารย์เพื่อนฝูง ใครก็ได้ที่เป็นบัณฑิตเนี่ยนะ คิดดีทำดีพูดดีเนี่ยถือว่าเป็นกัลยาณมิตรทั้งหมดนะ นะบทหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองก็คือติโลกุฏกันปัจฉิมภาคนี่มาจากกิโลติโลกุฏสูตรนะ นะกล่าวถึงเรื่องอะไร เวลามีญาติพี่น้องตายอย่าไปนั่งร้องไห้นะพูดสรุปง่ายๆนะ ให้นึกถึงว่าเขามีอุปการะคุณอะไรก็ทำบุญอุทิศให้เขานะ นะแค่นั้นเองนะถ้าพูดโดยสรุปง่ายๆเพราะว่าการร้องไห้มันไม่มีประโยชน์อะไรต่อญาติพี่น้องเลย ไปนั่งเคาะโลงเศร้าโศกเสียใจวุ่นวายถ้าญาติพี่น้องรู้ก็คงไม่สบายใจนะ มันจะมาคร่ำครวญอะไรนักหนาอะไรเงี้ย ในตอนกูตายเหม็นมาโผล่หน้าไม่เห็นเลยกูตายแล้วมาคร่ำครวญเลยหรือประมาณนั้นหรือถ้าเราเป็นญาติเราเป็นเรารักใครก็เขาไม่อยากให้เขาเสียใจใช่ไหมล่ะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราคำนึงถึงข้อนี้ก็คือ อย่าอย่าไปเสียเวลาร้องไห้ให้ทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลให้ นะอันนี้สอน สอน คนแล้วเขานิยมใช้ในงานศพนะโดยเฉพาะในแถบดำอายัญจะโคทักขินาทินนานะ นะบทนี้ใช้ในงานทำบุญอุทิศนะ ทำบุญห้าสิบวันร้อยวันเจ็ดวันอะไรก็แล้วแต่เขาจะสวดแค่นี้นะ วิธีทำแถบดำไว้นี่ก็เพื่อให้รู้นะ แต่ถ้าเป็นงานศพก็จะเริ่มแต่อัฏฐาสิเมอากาสิเมตั้งแต่บรรทัดแรกมาเลยนะเวลาเขาสวดกัน นะบทนี้ก็ใช้บ่อยนะ นะเวลาโยมมาทำบุญอุทิศที่ไรก็ต้องใช้อายัญจะโคทักขินาทินนาเนี่ยทุกครั้งไป นะเพราะฉะนั้นก็ไปดูให้ดีไปไหว้ให้ได้อย่างนั้นจะได้ไม่เขิน หน้าร้อยเจ็ดสิบสามนะเมื่อวานเราสวดกันถึงนี่นะ พูดถึง ความเลิศนะอัคคะเนี่ยแปลว่าเลิศหรืออัคระนะที่ใช้ในภาษาสันสกฤตนะอันนี้ภาษาบาลีนะใช้คำว่าอัคคะ หรืออัคระสาวกเนี่ยนะถ้าภาษาบาลีก็เป็นอัคคะสาวกนั่นเอง นะ แปลว่าอะไรแปลว่าหนึ่งใจเราต้องเลิศด้วยนะ หนึ่งทานต้องเลิศใจเราก็ต้องเลิศผู้รับก็ต้องเลิศด้วยทั้งสามอย่างนะ นะ พูดง่ายๆก็คือ หนึ่งวัตถุสิ่งของที่จะได้มาให้ทานนั้นเป็นของบริสุทธิ์นะไม่ได้ไปคดโกงใครเข้ามาไม่ได้ไปลักไปขโมยใครเข้ามาได้มาด้วย นะเงินทองของเราที่ทำงานมาด้วยความสุจริตอย่างเงี้ยนะ สองใจก็ต้องเลิศก็คือในขณะที่ก่อนให้กำลังให้หรือให้แล้วนี่ก็ทำด้วยความเลื่อมใสศรัทธา นะทำแล้วให้มีความสุขจริงๆภายในใจของเรา อย่าทำเพราะความโลภ นะ ให้น้อยแล้วอยากได้มากๆอย่างเงี้ยนะ ถวายสังฆทานหนึ่งถังแต่กูอยากจะได้ อะไรกลับมาเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยนะอยากได้นู่นได้นี่ซื้อหวยให้มันถูกให้อายุยืนยาวให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยมันลงทุนน้อยแต่กำไรปรารถนากำไรเยอะเหลือเกินอันนั้นก็ไม่ใช่ละมันทำด้วยใจที่มันมันเลิศนะเสร็จแล้วผู้รับก็เลิศด้วยเนี่ยอันนี้จะกล่าวถึงใคร เลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศซึ่งเป็นบุญญเขตไอ้คำว่าเขตเนี่ยแปลว่านานะ นะอย่างชื่อท่านเขตเนี่ยแปลว่านา <laughs> บุญญเขตแปลว่านาบุญนะพูดง่ายๆ ทำบุญกับผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญทีนี้ถ้าเราไปดูในพระสูตรก็จะเห็นว่า นะคนที่เป็นนาบุญนะมาในเขตสูตรอันนี้เพิ่งเขียนลงในหนังสือนะจำได้นะ นะ กล่าวถึงใครที่เป็นนาบุญคือผู้ที่เจริญอริยมรรคมีองค์แปดประการนะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะไล่ไปจนถึงสัมมาสมาธิเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ฝึกฝนพัฒนาตัวเองด้วย ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดประการนี้ถือว่าเป็นบุญญเขตนะแม้จะยังไม่ใช่พระอริยเจ้าก็ตามแต่ก็ถือว่า เป็นผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบัน นะเป็นอย่างน้อยนะหรือถ้าอีกสำนวนหนึ่ง ก็ใช้คำว่าเป็นปรมัตถบุคคลนะบุคคลผู้มีอารมณ์เป็นปรมัตถ์ปรมัตถ์ก็คือมีรูปนามเป็นอารมณ์มีกายเวทนาจิตธรรมเป็นอารมณ์เนี่ยที่เราเจริญสติปัฏฐานสี่กันอยู่เนี่ยนะ นะเพราะถ้าใครทำบุญกับด้วยความเลิศอย่างเงี้ยนะฮะวัตถุก็เลิศใจเราก็เลิศผู้รับก็เลิศเนี่ยนะ นะ ก็จะทำให้ได้สิ่งที่เลิศกลับมาคืออายุวรรณะยศเกียรติสุขพละ ที่เลิศเนี่ยก็ย่อมเกิดขึ้น นะ อันนี้คือบทสรุปทั้งหมดนะในการทำบุญอันนี้พูดให้ฟัง นะเพราะฉะนั้นเวลาเราให้พรก็อย่าแต่ ให้พรไปเรื่อยเปื่อยให้เข้าใจความหมายด้วย นะเข้าใจความหมายยังไง เวลาที่เป็นพระสูตรเหล่านี้เราจะสังเกตเห็นว่าพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้มานั่งพร่ำพรรณนาว่าขอให้ท่านเป็นนู่นได้นี่แต่จะบอกเหตุแห่งการที่จะได้อย่างนั้นกลับมา อย่างบทเมื่อสักครู่นี่เห็นไหม นะพอทำเราทำด้วยวัตถุที่เลิศด้วยใจที่เลิศ นะแก่บุคคลผู้เลิศแล้วเนี่ยผลที่เลิศก็ตามมาอย่างนี้เป็นต้น นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำดีเด่อะไรทั้งหนาเลยมานั่งรอรับพรจากพระพระให้พรปากฉีกถึงหูชีวิตเราก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ นะ โยมมาอยู่วัดปฏิบัติธรรมกันอย่างเงี้ย นะต่อให้พระมานั่งให้พรอยู่วัด นะน่าจะได้บุญนะเป็นบุญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอยู่ไปวันหนึ่งบางทีนะ นะ นั่งๆนอนๆพอให้พ้นไปวันๆนึงนี่ แต่ถ้าอย่างเงี้ยไอ้ความเลิศมันก็ไม่เกิดขึ้นกับชีวิตแน่นะ นะบางคนบอกว่า มา บนไว้ สามวัน เลยมาอยู่วัดปฏิบัตินะไอ้สามวันของเขาก็คือกว่าจะมาถึงอโน่ทำวัดเย็นวันแรก นะพอวันที่สามทำวัดเช้าเสร็จกลับเลย มันจะสามวันตรงไหนก็ไม่รู้ถามว่าให้มันแล้วแล้วนะ นะแค่วันเดียวก็นิดๆแค่นั้นเองนะ นะมันกลายเป็นอย่างนั้นก็คือทำพอให้แล้วแล้วคือไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเพื่อที่จะ มาเรียนรู้ตัวเองเลยมาแค่พอทำให้ตัวเองสบายใจว่าฉันได้แก้บนแล้วนะแค่นั้นเอง นะ เยอะแยะไปหมดแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดกันต่อนะ ใครอ่ะ
เปิดหนังสือสวดมนต์ไปที่หน้าสาม ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย กราบพร้อมกันสามครั้ง กราบ กราบ กราบ